ครับสวัสดีครับสวัสดีวันหยุดอีก มื้อหนึ่งเนาะ วันนี้นะครับบ่าวกองพนมไพรนะครับในช่องของ โคกหนองนาลาพิณแคนนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ โคกหนองนาหลังจากที่ฝนตกมา สองมื้อซ้อนมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องนะครับ ว่า โคกหนองนา ของลาพิณแคนนี่ เป็นแบบใดนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ ฝนตกมาสองมื้อนะครับ การขุดโคกหนองนาในนาดินทรายต้องทำใจพี่น้องเอ้ย นะครับตอนที่เห็นนะครับ ขอบถนนพัง เป็นบางจุดนะครับ ลงเบิ่งน้ำเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นการขุดใหม่ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับผู้รับจ้างเพิ่นมาลงหน้า ก็เลยได้สภาพ ถนนที่เฮ็ด ตอนแรกก็สวยงามอยู่นะครับ แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมา น้ำมาสองมื้อนะครับ ถูกกัดเซาะพังนะครับ แต่ระดับน้ำของซอกคลองไส้ไก่นี่ เกือบเต็มนะครับเกือบเต็ม เต็ม เกือบเต็มคลองเต็มคลองก็ว่าได้เนาะนะครับ สังเกตคลองไส้ไก่นะครับ ตอนแรกเป็นคลองน้อยๆ น้ำกัดเซาะลงมาก็เป็นคลองใหญ่นะครับ พื้นหน้าปกติอยู่หม่องนี้นะครับ คลองไส้ไก่จะล้นมาแล้วนะครับ นี่คือสภาพ หลังจากที่ฝนตกมาสองมื้อเนาะนะครับ เฮ็ดจั่งใดได้ต้องทำใจเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพื้นที่ต่อไปเนาะ ปากท่อ ลงมาคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่น้ำล้นมาหาปากท่อแล้ว ครับ พื้นที่โน่น ถือว่า ความเสียหายส่ำใดกะ แล้วแต่เพิ่นนะครับเฮา หลักของธรรมชาติกฎของธรรมชาติดินทรายเจอน้ำมันก็ต้อง ทำไงได้เนาะนะครับเดี๋ยวค่อยหาวิธีการแก้ไข สภาพทางเขานะครับมันเป็นทางลาดชันลงมา หม่องนี้บ่ได้รับความเสียหายปานใดเนาะหม่องนี้เพราะว่าเพิ่นเอาดินลงมา ใส่หลาย ครับช่วงนี้ก็ได้ปลูกกล้วย ถือว่า ปลูกต้นไม้ไว้ โดยรอบ นี่ครับสภาพดินถูก น้ำกัดเซาะ เป็นทางล่างนี่สระบ่อเล็กบ่อเล็ก บ่อน้อยน้ำเต็มนะครับ น้ำเต็มพื้นที่ เกือบอีกคันตกมาอีกหน่อยนึงจักมือสองมือนี่ก็ น้ำอาจจะล้นลงไปท่อ คลองไส้ไก่เล็กนะครับ สภาพ บ่อน้อย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำ กัดเซาะถนนลงมาทั้งพี่ หม่องนี้นะครับ เดิมที่เรา บ่ได้บอกเพิ่นรับจ้างเพิ่นเฮ็ดโน่นให้เนาะ โน่นถนนให้เพื่อบ่ให้น้ำจากถนนลงมา แต่ว่า มันเป็นทางสโลปลง ก็เป็นทางน้ำลงซ้ำ นะครับ ทางน้ำลงแล้ว นี่ครับ ถนนสวยๆถูกน้ำกัดเซาะทางน้ำลงมานี่ ถูกน้ำกัดเซาะมานี่ ตรงนี้คงจะหาวิธีการแก้ไขโดยใส่ท่อ อาจจะต้องใส่ท่อนะครับ บริเวณทางเขา ถนนโดยรอบนะครับถูกกัดเซาะพัง กล้วยกับปลูกเป็นแซมแนวไว้ นี่ครับ ถูกน้ำกัดเซาะหม้องนี้ ก็ถือว่า ยังบ่เสียหายมากเท่าที่ควรนะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ เดี๋ยวแล้งมานี่เราก็จะเอารถดินมารถมาปรับเอาเนาะ จุดกัดเซาะครับ กัดเซาะ บ่อน้ำแหลกบ่อน้ำแหลกเต็ม บ่อน้ำแหลกเต็มนะครับ ไปเบิ่งเรื่อยๆกัน นี่ครับปากท่อหม้องนี้จากบ่อสาเล็กนะครับ คันล้นมามันสิมาเข้าปากท่อหม้องนี้ ก็จะมาทะลุ ลงนี่ คลองไส้ไก่น้ำเต็มนะครับน้ำเต็มคลองไส้ไก่ เมื่อวานลงวัดระดับแล้วเมื่อวานนี่ ได้ เมตรกว่าอยู่ครับเมตรกว่าอยู่ ครับถนน ถูกน้ำซัด น้ำให้หน้า น้ำให้หน้าหน้ากีบเดียวเต็ม แต่ว่าบ่ทันล้นแต่ว่าสิหาวิธีการ ระบายออกอยู่นะครับ ถนนกลางระหว่างกันกลางให้หน้ากับคลองเล็ก พัง กล้วยปลูกไว้ก็ ล่ม นะครับเนื่องจากว่าเป็นการปลูกใหม่เนาะ ก็บ่มีปัญหาครับ มาเบิ่งบ่อปลาดุกครับบ่อปลาดุกน้ำล้น ปลาดุก ออกไปเล่นน้ำอยู่ ไฮ่นาแล้ว บางส่วนนะครับ บางส่วนออกไปเล่นน้ำอยู่ไฮ่นาแล้วปลาดุกบ่อปลาดุกวัดระดับเบิ่งเมื่อกี้นี่ ลูกชายวัดระดับเบิ่ง คลองไส้ไก่บ่อปลาดุกนี่อยู่ เพียงคอลูกชายสูง170เกือบ2 เมตรครับ อันนี้ นากีบเดียว จำเป็นต้องหาวิธีการระบายออกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่แตกกอ ต้องให้เพิ่นแตกกอก่อน หาวิธีการระบายก่อน คันคู่นี่ก็ปลูก มันแก้วนะครับ มันแก้วไว้ ปลูกเล่นๆเสียบไปซื่อ นะครับ นี่ครับทางออกปลาดุกนี่มันออกมาหมู่บ้านนี่ นี่มันออกมาหมู่นี้หมู่บ้านนี่ มันเชื่อมกันนี่ น้ำจาก หม่องนี้ครับนี่ นี่ นะครับปลาดุกเนาะ อ่ะ ติดลม ไปขึ้นไปเบิ่ง บ่อใหญ่ บ่อใหญ่ บ่อใหญ่สภาพ บ่อใหญ่สภาพเดิมๆครับบ่ได้รับความเสียหาย จากฝนตก แต่ว่าถนน คลองไส้ไก่จากบ่อเล็กมาหาบ่อใหญ่ ถนนพัง แบบเบิ่งน้ำ กล้วยก็เริ่มทยอยปลูกไปนะครับ เรื่อยๆ ตามสภาพเนาะ นี่คือ เราบ่สามารถ ที่จะ บังคับของกฎธรรมชาติได้ดินทรายเจอน้ำนะครับเนาะ ฟังทางบนนะครับ ขอบถนนพัง ขอบถนนพัง เดี๋ยว จั่งหา หญ้ามาปลูกนะครับ คลองไส้ไก่น้ำเต็ม ระดับน้ำอยู่เมตร 50นะครับ วัน คุณทรายเพิ่นวัดให้นะครับ นี่คือ แปลงนาข้างเคียงน้ำเต็มนะครับ ฝนตกมาเมื่อวาน 2 มื้อ นี่ครับ คลองพัง น้ำเต็ม น้ำบ่อใหญ่เต็มครับ รอสั่งปลาอยู่ สั่งปลามาปล่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางใต้กันเนาะ เอาเบิ่งคลองไส้ไก่ใต้นะครับ เอารูปเกือกม้าตัวยู เต็ม เต็มทุกสภาพพื้นที่ วัดระดับเบิ่งแล้วเมตร เพียงเอิกก็ประมาณเมตร 60 เมตร 70 เมตร 50นะครับ ลดหลั่นลงมา ฝนตกลงมาเต็มพื้นที่ แต่ว่าทางล่างนี่ คลองไส้ไก่ถืก ดินกัดเซาะ เพราะว่าเป็นนาดินทรายนะครับ กัดเซาะหลาย หม่องนี้อาทิตย์หน้าคงจะ ดำนา ดำนา กีบเดียวคือเก่านั่นล่ะครับ เดี๋ยวหากล้าก่อน บริเวณโดยรอบ ข้างล่าง บ่อใหญ่บ่ทันได้พังปานใด บ่อใหญ่บ่ทันได้พังปานใดนะครับ ด้านล่าง บ่อใหญ่ถือว่ายังสภาพยังโอเคนะครับ เดี๋ยวหาหญ้าแฝกมาปลูกกันแนวดินไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวอยู่บ่อใหญ่นะครับ ถนนฝั่งแดนเพิ่น เพิ่นดำนาอยู่พุ้นก็เป็นดินทรายถืกน้ำกัดเซาะ นี่คือสภาพหลังจากฝนตกมาเมื่อวานนี้นะครับ เอาบรรยากาศหลังจากฝนตกลงมาให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนะครับ ในเรื่องราวของการสร้างโคกหนองนา ครัวเรือนต้นแบบเนาะนะครับ ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งกันนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ ก็จะฝั่งทางนี้ถือว่าบ่ถูกกัดเซาะปานใดนะ เพราะมันเป็นดินเหนียวอยู่ แต่ว่าฝั่งทางพุ้นนี่ครับ ฝั่งทางพุ้น ถูกกัดเซาะ เพิ่นดำนาอยู่พุ้น เดี๋ยวบ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่นดอก เดี๋ยวเพิ่นสิว่าผีบ้า ถือกล้องเว้าไปอยู่ผู้เดียวนะครับเนาะ อันนี้คือเอาบรรยากาศหลังจากฝนตกเมื่อวานนี้มาให้ชมนะครับ บริเวณของโคกหนองนา นาพิณแคนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยนะครับ กันเริ่มลงเรื่อยๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยเอาบรรยากาศโดยรวมนะครับ ของแปลงนาโคกหนองนา แต่ว่าคันเพิ่นเอามาขุดให้ตอนเดือนมีนาเมษา มันก็จะโอเคอยู่ครับ ปลูกต้นไม้ใหญ่ พอได้ต้นไม้พอได้ใหญ่ พอได้กันหน้าดินบ่ให้กัดเซาะได้นะครับเนาะ แต่ว่านี่ก็มันเป็นไปตามระบบเนาะครับเนาะ เฮาก็ทำใจเอา แล้วก็หาแนวทางแก้ไขนะครับ บ่ให้นาเพิ่นพัง บ่ให้นาพังมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศหลังจากฝนตกมาสองมื้อนะครับ อาการพังทลายของหน้าดิน หรือว่าเอาบรรยากาศของโคกหนองนาหล้าพิณแคนมาให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดให้กำลังใจนะครับ เพื่อที่จะมาเรียนรู้การสร้างโคกหนองนาโมเดล ให้เป็นโคกหนองนาต้นแบบ ให้พี่น้องเกษตรกรในชุมชนได้มาเรียนรู้นะครับ ในแนวทางการสร้างอาหารปลอดภัย การสร้างความมั่นคงของชีวิตนะครับ ตามรูปแบบครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวก้องพนมไพร ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะนะครับ พบพ้อกันใหม่ในมื้อหน้านะครับ บรรยากาศการเติมเต็มพื้นที่สีเขียวนะครับ ในพื้นที่โคกหนองนาต้นแบบตัวนี้ อาจจะเป็นรูปแบบใดเดี๋ยวพี่น้องจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาไปด้วยบรรยากาศการตัดหญ้าข้าว ฝั่งทางพู้นนะครับ ของ ก้อนคำผู้ขากับ ต้นจามจุรีสวยๆนะครับ อันนี้คือสวนป่าที่เฮา มีเองโดยยังไม่ต้องลงมือปลูก แต่เขามีเองโดย ธรรมชาตินะครับ มันต้องรักษาไว้เนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ